เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับ ในคลิปนี้ครับก็ย้ายฝั่งมาเอาใจคอเกมแนว PC กันดูบ้างนะ กับ 12 เกมเก็บเวล MMORPG ที่ปี 2025 นี้ต้องหามาเล่นกันแล้วครับ ใครที่กำลังอยากได้เกมออนไลน์แบบ Free to Play เอาไว้เล่นเนี่ยมาดูคลิปนี้กันก่อนได้เลย เอามาทั้งแบบ store ต่างประเทศแล้วก็ของไทยกันนะครับ จะมีเกมอะไรครับที่น่าสนใจกันบ้างก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Throne and Liberty นี่คือเกมเก็บเวล MMORPG จากค่ายยักษ์ใหญ่ทางฝั่งเกาหลีครับที่ปี 2025 นี้ต้องลองกันสักครั้งหนึ่งสำหรับเกมนี้เน้นเล่นออนไลน์ออกผจญภัยในโลกกว้าง มีสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ถูกออกแบบดีไซน์มาได้กันละเอียดยิบเลย รูปแบบ gameplay ยังคงเน้นความแอคชั่นมันสะใจครับ ทั้งปาร์ตี้ช่วยกันตีบอส รวมไปถึงระบบกิลด์ยกพวกตีกันในสงคราม PVP ขนาดใหญ่ ภายในเกมครับไม่มีสัตว์ขี่ แต่ว่าตัวละครสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆกันได้ทำให้การเดินทางนั้นคล่องแคล่วทั้งทางบกทางน้ำและก็ทางอากาศ กราฟิกถือว่าสุดจัดในมายังโหดครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมแนว MMO ฟอร์มยักษ์ที่ปี 2025 นี้ยังคงน่าเล่นน่าลองกันอยู่ละครับ เกมต่อไป Lost Ark เกมเก็บเวล MMORPG ฟอร์มยักษ์ครับ ที่ตอนนี้ก็รอให้เข้าไทยสักที แต่ก็ยังคงได้แต่รอนะ และสำหรับ Lost Ark นั้นยังคงเป็นเกมยอดฮิตครับ ที่คอเกม MMO เนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆ ในปี 2025 นี้ครับ ยังถือได้ว่าหาเกมไหนมาเทียบเคียงได้ยากครับ กราฟิกมาแบบโหดๆอลังการงานสร้าง ตัวเกมนั้นจะให้เราเดินหน้าฟันแหลกด้วยมุมมองการเล่นทรงนี้กันเลย ซึ่งเกมนี้ครับจัดเต็มคลาสอาชีพมาให้เลือกเล่นกันอย่างเยอะ แต่ละสายอาชีพนั้นโหดๆทั้งนั้น ชนิดที่ว่ากินกันแทบไม่ลง ครับปัจจุบันเนี่ยมีให้เลือกเล่นกันเยอะมากๆ มาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่ตอบโจทย์ทุกสายการเล่น ทั้งคนที่ชอบการเก็บเวล คนไหนชอบลงดัน PVP รวมไปถึง life skill เนี่ยเกมนี้จัดกันมาครบถ้วน มีกลุ่มคนไทยเล่นกันอยู่นะ ถ้าใครที่อยากได้เกมสไตล์เก็บเวลงานดีมีคุณภาพ ครบเครื่องทั้งงานภาพงานเสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ ลองดูเกมนี้แนะนำกันเลยครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Tower of Fantasy ถ้าพูดถึงเกม MMO Anime ในปี 2025 นี้ครับ Tower of Fantasy ก็ยังคงเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจกันอยู่ เปิดให้เล่นกันฟรีครับ คนไหนที่ชอบความแอคชั่นบวกกับ MMORPG ตะลุยโลกกว้างสุดไฮเทคเนี่ย เกมนี้ถือว่ากราฟิกโคตรดูดีเอามากๆ รูปแบบ gameplay และก็สิ่งของต่างๆภายในเกมนี้ครับ ดูไฮเทคจริงๆ ทั้งสัตว์ขี่ มอเตอร์ไซค์รวมไปถึงอาวุธที่มีให้เราเลือกใช้งานกันเยอะ แผนที่เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าจะมาแบบโลกเปิดกว้างสไตล์เกม Open World นะครับ และเราสามารถเดินทางท่องเที่ยวไปได้ทั้งหมด มีการแก้ไขปริศนาตาม map เพื่อปลดล็อกรับไอเทมกันด้วย ไม่ใช่แค่นั้นเรายังสามารถว่ายน้ำปีนเขาไปยังจุดสูงๆเพื่อชมวิวถ่ายรูปสวยๆกันได้ด้วยนะ เก็บบรรยากาศในเกมนี้ให้ครบถ้วนกันไปเลย เกมฟรีภาพสวยแบบนี้รองรับภาษาไทย แล้วก็เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC ครับ มาจัดกันต่อด้วยเกม Albion Online นี่คือเกม Sandbox MMORPG ครับที่น่าเล่นมากๆ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแล้วหลายปี คนไหนที่ยังไม่เคยลองในปี 2025 นี้ผมว่าน่าจะเข้าไปเล่นกันดูนะ ถ้าคุณชื่นชอบความเป็น MMORPG แบบขนาดแท้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกสำรวจโลกกว้าง มีระบบการต่อสู้ต่างๆ ที่ทำออกมาได้เรียบง่าย มีโหมดการเล่นหลากหลายรูปแบบครับ ทั้ง PVE PVP ไปถึง Guild War ขนาดใหญ่ และสำหรับใครที่เป็นสายชิลครับ life skill อย่างเช่นการ craft ของตกปลาเกมนี้ก็ทำกันได้อย่างอิสระอีกด้วยครับรองรับตลาดซื้อขายกันได้ครับ และสำหรับแอดแล้วครับ นี่คือเกมฟรีที่น่าเล่นมากๆ รองรับการเล่นกับเพื่อนๆ หรือใครมาแบบตี้ใหญ่ๆนะ เกมนี้ก็เอากันอยู่ ทางด้านของกราฟิกถึงแม้ว่าจะไม่ได้โหดเท่ากับหลายๆเกมในคลิปนี้ แต่ระบบการเล่นเนี่ยคือมาอย่างสุด และสำหรับ Albion Online นั้นมีทั้งเวอร์ชัน PC แล้วก็มือถือกันด้วย ใครสะดวกแพลตฟอร์มไหนครับ ก็ไปจัดกันดูได้เลยครับ เกมต่อมา Guild Wars 2 อีกหนึ่งเกมออนไลน์ MMORPG ครับจาก ArenaNet ที่ตอนนี้เล่นกันได้ผ่าน Steam ครับ และในปี 2025 ก็ยังคงเปิดให้บริการกันแบบฟรีๆอีกด้วย ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเคยซื้อเกมนี้มันนานมากๆครับ เล่นไปงมกันไปในยุคนู้นเลย ซึ่งธีมเกมของเขาเนี่ยจะมาแบบโลกตะวันตกยุคโบราณครับ ฉากบรรยากาศเหมือนเกมยุคเก่า แต่จริงๆแล้วมันก็คือเกมยุคเก่านะครับ ระบบการต่อสู้ของเกมนี้ครับจะเน้นความรวดเร็ว มี skill แล้วก็ mix สาย mix ไอเทมนับร้อยนับพันรูปแบบ ส่วนใหญ่แล้วเน้นความสมดุล และก็ทักษะความเข้าใจเกมของคนเล่นเอง โลกของเกมนั้นถูกออกแบบมาแล้วก็แบ่งเป็นหลายทวีปใหญ่มากๆครับ เกินจินตนาการกันไปเลย ที่ชอบเลยคือเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนกันได้ ช่วยกันลงดัน ล่าบอส เก็บเวล แบ่งไอเทมจอใครจอมันครับ แถมแบ่ง EXP ได้ดีอีกด้วย และอีกอันนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือตลาดกลางซื้อขายนะครับ ที่เป็นจุดเด่นของเกมนี้ ใครชอบขายไอเทมเกมนี้ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ มากันที่เกม Palia เกมผจญภัยปลูกผักสร้างบ้านตัวใหม่ครับที่เปิดตัวกันไปได้ไม่นานนะ และสำหรับเกมนี้เน้นความเป็นแฟนตาซีสูงมากๆ ตัวเกมนั้นจะให้เราทั้งออกเก็บเวล ฟาร์มมอนใน map แล้วก็จะมีการตัดไม้ขุดแร่สร้างบ้าน craft เฟอร์นิเจอร์ รวมไปถึงการทำฟาร์มปลูกผักทำอาหารแบบนี้กันด้วยนะครับ และที่ชอบมากๆเลยคือการสร้างบ้านนี่แหละที่จะมีการตกแต่งพื้นที่ได้เยอะมากๆแบบจริงจังกันไปเลยมีให้เล่นกับเพื่อน add friend party เยี่ยมชมบ้านสวนผักของผู้เล่นคนอื่นกันได้แบบไม่มีเหงา แถม map เนี่ยยังถูกดีไซน์มาแบบ Open World ครับ บวกกับงานภาพกราฟิกที่โทนละมุนแฟนตาซีจัดเต็มแบบนี้กันเลย ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวล่ะ ยิ่งใครที่ชื่นชอบเกมแนวผจญภัยออกตามหาไอเทมครับของสร้างนู่นสร้างนี่เกมนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ มากันกับเกม Phantasy Star Online 2 New Genesis ต้องบอกว่านี่คือเกมฟรีครับที่กราฟิกโหดมากๆ แต่ในปี 2025 นี้กราฟิกทรงนี้คงไม่กินสเปคมากมายเท่าไหร่แล้วล่ะ ใครที่กำลังตามหาเกมภาพสวยๆครับ หรือชอบเกมฟรีเนี่ยต้องมาลองดูกันเลย โดยตัวเกมนั้นจะมาแนว MMORPG สไตล์อนิเมะญี่ปุ่น ปนกับความเป็นแนวไซไฟล้ำๆทรงนี้ครับ ซึ่งตัวเกมนี้เป็นภาคที่ 2 กันแล้วครับ การพัฒนากราฟิกให้ดูสวยมากกว่าเดิม แล้วก็ gameplay ที่ลื่นไหลมากกว่าเก่าสำหรับการเล่นจะเน้นระบบการต่อสู้แบบแอคชั่น กด combo มันๆกันได้เลย พร้อมผจญภัยในโลกกว้างแบบไซไฟครับ วิ่งกันเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเอาแบบจุกๆกันไปเลยนะ ใครชอบแบบอนิเมะญี่ปุ่นงานล้ำๆลองดูเกมนี้แล้วกันครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม MIR4 เกม MMORPG ครับที่เคยโด่งดังมากๆเมื่อหลายปีก่อนนะ ภาพสวยคมเปิดให้ลุยกันได้ทั้ง PC แล้วก็มือถือ และที่สำคัญมีภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบกันด้วยครับ คนไหนที่ยังไม่เคยลองเล่นครับ นี่คือเกมที่ขึ้นชื่อเรื่องระบบการต่อสู้ในรูปแบบ Open World แบบสุดโหดครับ เปิด PK หัวแดงไล่ถล่มกันได้ ใครจะเล่นเนี่ยหาเพื่อนหากิลกันสักหน่อยนะ เล่นคนเดียวก็อาจจะหงอยๆหน่อยละแนวนี้ รองรับระบบ life skill เก็บพืช ขุดแร่ ระบบสัตว์ขี่ การลง dungeon ต่างๆ ระบบภายในเกมนี้บอกเลยว่าทำมาถึงแล้วก็มีเยอะมาก จัดว่าเป็นหนึ่งเกมฟรีครับ ที่มีคุณภาพเปิดมานานหลายปี รองรับการเล่นทั้ง PC แล้วก็มือถือแล้วครับ พามาดูกันต่อกับเกม Ragnarok M Classic นี่คือเกมเก็บเวล MMORPG ตัวใหม่ล่าสุดจาก Ragnarok ครับที่เพิ่งเปิดตัวกันไปแบบสดๆร้อนๆเลย และสำหรับเวอร์ชันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าสามารถเล่นได้ทั้ง PC และก็มือถือใช้ ID เดียวกันได้เลยจัดเต็มคลาสอาชีพมาครบทุกแบบครับ และยังสามารถเปลี่ยนคลาสกันได้ธีมเกม กราฟิก รวมไปถึง sound ดนตรี ยังคงเสน่ห์ความเป็น Ragnarok เอาไว้ได้เป็นอย่างดีครับ เพิ่มเติมคือระบบการเล่นที่อำนวยความสะดวกในยุคนี้มากยิ่งขึ้น มีระบบ auto ครับในการฟาร์มมอนเก็บเวล รวมไปถึงเติมยาเติม mana มาให้แล้ว แถมยังสามารถบอทออฟไลน์แม้ปิดเกมไปได้อีกด้วยนะใครที่เวลาไม่เยอะครับ หรือทำงานไปเล่นเกมไปนะครับยุคนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลย คนไหนที่หาเกมเล่นกับเพื่อนตั้งตี้ตีบอส หาเกมที่มีกระแสแรงๆ คนเล่นเยอะลองดูกันได้ครับ ไม่เบื่อไม่เหงาแน่นอน ยิ่งเปิดใหม่แบบนี้ถือว่าต้องจัดกันให้ได้แหละครับ มากันกับเกม Tarisland นี่คือเกมเก็บเวล MMORPG ครับที่เปิดตัวกันไปตั้งแต่ปี 2024 แต่แค่ปีเดียวเท่านั้นครับยังถือว่าเกมนี้ไม่เก่าจนเกินไปเท่าไหร่นะจัดเต็มเรื่องของคลาสอาชีพและก็รูปแบบการเล่นที่ครบเครื่องครับเอาใจคอเกมแนวเก็บเวลกันแบบขั้นสุด จุดเด่นของเกมคืองานภาพกราฟิกนี่แหละที่มาแบบ art fantasy แล้วก็อาชีพภายในเกมมีให้เลือกกันเยอะมากๆ ระบบเกมจะเน้นที่การลง dungeon ครับบุกตะลุย fight บอสยักษ์ในรูปแบบทีมพ่วงมาด้วย life skill ฟาร์มทรัพยากรครับของกันได้อีกด้วย อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับ เกมนี้เล่นเองตีเองกดมือกันแบบเพียวๆ ไม่มี auto เดิน quest เองทำอะไรเองทั้งหมดครับ เป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆ ตัวเกมนั้นรองรับการเล่นทั้ง PC แล้วก็มือถือ ชูโรงไม่มี pay to win ครับ แถมใส่ภาษาไทยมาพร้อมกันแล้วอีกด้วยครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Cabal Online แม้ว่านี่จะเป็นปี 2025 กันแล้วครับ แต่ว่า Cabal Online ก็ยังถือได้ว่าเป็นเกมยอดฮิตของเกมเมอร์คนไทยเหนือกาลเวลาจริงครับ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิด ซึ่งในรอบนี้ก็จะมาในนามของค่ายใหม่นะครับ ตัวเกมนั้นครับยังคงมาในแนวเก็บเวล MMORPG เต็มรูปแบบ มาพร้อมกับคลาสอาชีพให้เลือกเล่นกันเพียบ จุดเด่นของ Cabal ก็คือระบบของการแปลงร่างแบบ Battle Mode แล้วก็การกด combo รวมไปถึง dungeon และก็บอสโหดๆครับ ที่จะให้เรานั้นลงดันฟาร์มของมาขายผ่านตลาดกลางซื้อขายกันนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งคือขาดไปไม่ได้เลยสำหรับ Cabal ก็คือ PVP แล้วก็การลง war ดีไซน์งานภาพกราฟิกคิดว่าคอมปี 2025 นี้ไม่มีการ์ดจอก็คงเล่นกันไหวอย่างแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าเกมเมอร์คนไหนที่คิดถึงวันเก่าๆ หรือเสียงเพลงเดิมๆของ Cabal หรือคนไหนที่ยังไม่เคยลองเนี่ยก็ต้องขอแนะนำไปลองกันดูได้เลยครับสำหรับเวอร์ชันนี้ มาดูกันต่อด้วยเกม Dauntless เกมออนไลน์ Free to Play Action RPG ครับ ที่ถูกขนานนามว่าเป็นเกม Monster Hunter ในโลกตะวันตก เกมเมอร์คนไหนที่อยากจะเข้าไปล่ามอนแบบเวอร์ชัน Free to Play ครับ ต้องลองดูเกมนี้กันเท่านั้นแหละ ตัวเกมของเขาเนี่ยมีระบบ gameplay และก็กราฟิกที่ยอดเยี่ยมครับ แต่ก็ไม่ได้กินสเปคเครื่องหนักจนเกินไป ซึ่งภายในเกมนั้นจะให้เรารับบทเป็นหนึ่งในนักล่าที่ถูกส่งตัวไปยังเกาะลอยฟ้า และเกาะนี้จะเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดมากมายครับให้เราออกล่ากัน ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีมอนให้ล่านะครับ ในเรื่องของการอัปเกรดและก็การสร้างอาวุธรวมไปถึงอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ เกมนี้ก็ทำออกมาได้สุดยอดไม่แพ้กับเกมอื่นๆละ ถ้าคุณอยากได้เกมสไตล์ล่ามอนสเตอร์ที่เล่นฟรีแล้วก็เกมนี้ออนไลน์หลายคนด้วยลองดูกันได้เลยครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 12 อันดับเกมฟรีที่สามารถเอาไปเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆของเรากันได้นะ รายชื่อเกมครับจะใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ ใครสนใจแพลตฟอร์มไหนไปตามไปลองกันดูได้เลย และถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ